ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย Be ีควิกเต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณฟอร์ดโฟกัส s อาา่าฮะ อันนี้ไม่คลาสสิก<ม>แต่หายากต้องหายากจารย์บอกให้ผมไม่หาต้องหายากเลยเดาว่าเมืองไทยนี่ไม่น่าจะมีเกินผมเอาว่าหลักสิบอะเอาเต็มที่เลยนะไม่เกินยี่สิบฟอร์โฟกัสนี่ถ้าเห็นตามสนุนเราไม่น่ไม่น่าจะดุดันไม่น่าจะซิ่งได้เลยนะฟอร์โฟกัส R S เนี่ยนะผมนึกถึงอะไรรูว้ว่าครับสีตองเอ้าเอา,เอา เแกไปเจอพวกรถที่แบบเหมือนรถบ้านอ่ะแต่มันแรงไงใช่ป่ะใช่ไปเจอรถบ้านแต่มันแรงครับอ่าพวกนี้ซีตองเอ่อดีเอสสามคือในตระกูลพวกแฮชแบ็กครับซีตองดีเอสสามฟอร์ดโฟล์กัสอาร์เอสแล้วก็มีเปอร์โยเปอร์โยอ่าฮะคือคือพวกนี้มาดังโด่งดังในเจเนเรชั่นของ World Rally Championship ครับ ที่เขาเปลี่ยนจากอีโว m ิมเพซ่ามาเป็นพวกท้ายแฮชแบ็กทั้งหลายตอนนี้เป็นยุคของของพวกนี้เลยนะแต่ก่อนเซเลกาเดี๋ยวนี้โตโยต้ายังต้องส่งยาริสเ GR ยริสเนี่ยก็2ล้านกว่านะอ่ะนี่ถ้าเทียบอะถ้าบอกว่าโตโยต้าเปิดตัว GR ยาริสอะก็2ล้านกว่าส่งนี้แหละแต่ว่าโฟกัสเนี่ยหมูบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักรับ Ford Focus เนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ปี98 รุ่นแรกเนี่ยคือปี98ถึง2004ครับแล้วก็มีอยู่ในบอดี้แฮชแบ็ก3ประตูแฮ c ชแบ็ก5ประตูซีดาน4ประตูนะคือก็จะอยู่ในในบอดี้ที่มันเป็นแวกอนก็มีครับอยู่ในประมาณ3-4บอดี้เนี้ยบ้านเราเนี่ยจะมาเริ่มจากรู้จักโฟกัสในเจน2ครึ่งแต่ปี2004ไปจนถึงประมาณ2011อ่าเริ่มมีเข้ามาในบ้านเราแล้วตอนนั้นฟอร์ดประเทศไทยโปรโมทใช้ E20 ได้ทั้งทั้ที่เมือง oh. ไทยยังไม่เริ่ม E10 เลยแล้วเข้ามาในบ้านเราตอนนั้นก็จะมีเครื่อง106ครับ106 1 0 0 2000อ่ามีอยู่แค่นี้อ uh huh. แต่ในในเจนที่เขขายจริงมีเครื่อง2 5 0 0ด้วย uh huh. เพราะว่ารุ่นนี้เริ่มมีโฟกัส IS เกิดขึ้นแล้ว uh huh. ในบล็อกเครื่องยนต์2005 5ในเป็น2005 5เทอร์โ huh. บนะแล้วก็โด่งดังมากในประเทศอังกฤษแถบ uh huh. ทางอังกฤษ uh huh. ก็จะมีบอดี้ นอกจากแฮชแบ็กสามประตูแฮชแบ็กห้าประตูซีดานสเตชันไวกอนรุ่นนี้ก็จะเพิ่มตัวที่มีคอนเวอร์เทเบิลขึ้นมาอ่ารุ่นนี้จะเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็รุ่นนี้ก็เริ่มแบบเริ่มขยับขยายแบบมีมีเคนบล็อกละรเริ่มจะมีเคนบล็อกเข้ามาแตะๆหน่อยแล้วก็จนกระทั่งบ้านเราเอาเข้ามาทําตลาดแล้วก็มาจนถึงรุ่นที่3รุ่นที่3ก็จะมาปี2 0 1 1ถึง2018อไอ้รุ่นที่3ามนี่หากว่าเยอะเยอะเครื่องจัดเลย ไม่รู้วิศวกรทะเลาะก,กันยังไงก็ไม่รู้พันสี่พันหกหนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดหกหนึ่งจุดแปดสองจุดศูนย์แล้วอยู่ๆทะลึ่งมามี1 5ึ่หแล้วก็มามี1 0 Eco ึ่งจ o ดศูอีโคบูตอีกตายมันถึงต้องถึงการโบกมือลาประเทศไทยไง oh. คือเหตุผลในการโบกมือลาประเทศไทยของ Ford Focus เนี่ยเขายุติไปประมาณ รถยนต์นั่งทั้งหมดเลยยุติไปประมาณปี2018-2019ก็คือในตัวของโฟ c u กัสในตัวของเฟียสต้าแล้วก็ตัว e c o ค p สปอก็ยุติการทำตลาดพวกนี้ไปทั้งหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เหตุผลหลักๆที่ผมบอกคือผมว่าปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจเรื่องการสื่อสารกันร,ระหว่างคนของ Ford กับผู้บริโภคเรื่องการใช้เกียร์ p o ว e r c h i p ิพนะครับดูอัลคลัชพาวเวอร์ชิแล้วก็เรื่องของการ เรื่องของการซ่อมบำรุงดูแลรักษาอคือบางทีไปโฆษณากันว่าออระบบน้ํามันเกียร์เป็นไลฟ์ไทม์คือตลอดอ,อายุการใช้งานแต่มันมีเงื่อนไขไงใช่ไหมอายุการใช้งานเป็นยังไงคือบางคนอาจจะเปลี่ยนก็ได้ครับก,ก,ก็เป็นไปตามนั้นนะครับก็ทําให้ยุติไปแต่ว่าก็ต้องถือว่าช่วงนึงก็โด่งดังนะไทยฟอร์ดี่ช่วงนึงเราเห็นวิ่งเยอะเลยนะเออโดยเฉพาะโฟกัสบ้านเราเนผมว่าดังจริงๆคือตัวโฟกัสที่เป็นเครื่องดีเซล ทีดีซีไอเครื่องสอ,อ,องพันอันนั้นก็เป็นเป็นเครื่องดีเซลในรถเก่งรุ่นหนึ่งซึ่งได้รับความนิยมมากอือในจังหวะที่บ้านเรากําลังจะเปลี่ยนถ่ายมาเป็นเครื่องดีเซลในรถเกง่ง<อ>นะครับแต่ว่าวันนี้ที่เอามาให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อนว่าคันนี้เนี่ยเป็นเจนล่าสุดจะเป็นโฟกัสอาร์เอสนะครับล่าสุดนี่เจนเจนที่เท่าไหร่เจนสามสามนะเป็นเจนสามโฟกัสอาแล้วก็อันนี้เป็นตัว แฮชแบ็กห้าประตูสีนี่เป็นสีสีไอเอสเลยสีนี้สีพิเศษของของตัวไอเอสเลยของตัวไอเอสนะครับแล้วก็สีนี้ต้องบอกว่าก็เหมือนเป็นสีของฟอร์ดเขาอะฟอร์ดเนี่ยต้องออกโทนสีฟ้าโทนสีน้ำเงินแบบนี้ก็จะประมาณนี้อาจารย์แล้วตอนนั้นฟอร์ดโฟ u s ัสนี่ราคาคันประมาณเท่าไหร่ฮะเอยถ้าหนึ่งต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยเข้ามาเนี่ยมี1.6อ่าฮะ1.6 1.8ที่เป็นเครื่อง ตอนแรก1.6 1.8 2.0เป็นเครื่องเบนซินเหมือนจะไปนเน้นในพวกรถประหยัดหน่อยอแล้วก็ดีเซลเนี่ยก็จะมี2.0อย่างเดียวาราคาเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณถ้านเริ่ม1.6ก็อยู่ประมาณพัก6แสนปไปลายไปถึง8แสนแล้วก็ขยับขึ้นมาเอาว่าเลนจ์ราคาของโฟกัส้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสัก6แสนปปลายไปจนถึงระดับล้านต้นต้นมีร้านหนึ่งไปเลือกเอาเออ,อคือตอนท้ายของโฟกัสจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าผมว่ามันเป็นการผลักให้เข้าโครงการรถคันแรก มันถึงเอาเครื่อง1.5มายัดใส่เข้าไปพอเครื่อง1.5มายัดใส่เข้าไปตอนนั้นโฟกัสดนป่ะมัน900ปลายล้านเอาล้านบวกลบนิดหน่อยครับนะมันก็ทําให้คนสนใจนะครับก็เป็นรถที่ขับสนุกช่วงล่างดีเฟิร์มดีอะไรดีแหละแต่ว่าด้วยราคาของมันอ่ะก็ยังต้องบอกว่าไปเปรียบเทียบก็ไปเจออะไรอ่ะซีวิกเอาติสตายใช่ไหมนิสันยังไปไม่รอดเลย แล้วโฟกัสจะไปสู้ไปสู้ซีวิคไปสู้เอาติได้ไงใช่ครับค่อนข้างตึงเหมือนกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเทปหน้าตอนหน้าจะพาไปดูคันนี้แล้วจะบอกให้แล้วคุณจะได้รู้ว่าทำไมมันหายากออแล้วเมืองไทยเนี่ยอย่างที่บอกผมว่าเอาว่าหลักไม่เกิน20คันอะ่ะใช่ครับใจใจ,ยจยอยากจะบอกว่า10ด้วยนะอืมเป็นไปได้ผมว่าในหะนะักเกิน10บนะ่ะเออนะครับอ่ะก็เป็นเรื่องราวของ f อ r d f o ฟ u s ัสเอามาฝากกันแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าพามาดูโฟ c u s ั s คันนี้ครับว่า2ล้านกว่าให้อะไรมาบ้างครับ วงยานยนต์รถใหม่ป้ายแดงแลนะรถใช้แล้วพร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากครูด้านยานยนต์ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจเฟซบุ๊กนในหนวดแดงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ n ิวอ s u ุสุมิเเหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ ก็ถึงคิวของ Navara Pro 4X นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดแพงที่สุดในไลน์อัพรถกระบะของนิสัน n าว v a r a ก็ตัวนี้เนี่ยราคาจำหน่ายอยู่ที่1 1 4 9 0 0้บาทซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปสุดท้ายให้ฟังตัวที่จะถูกนำมาเปรียบเทียบก็คือในตัวที่เป็น Pro 2X แล้วก็ตัวที่เป็น4 w h e e สี view, ประตู 4Wheel ซึ่ง มันจะต่างกับตัว Pro 4X เอนี่ยอยู่พอสมควรนิดๆหน่อยๆถามว่า Pro 4X คืออะไรก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของตลาดที่คนเริ่มเห็นว่าเอ้คนที่ใช้รถกระบะเนี่ยมองไปถึงเรื่องไลฟ์สไตล์ด้วยกระบะไม่ใช่แค่อนเนกประสงค์อย่างเดียวแต่กระบะต้องเท่ต้องแกร่งต้องบึกบึนมีความแรงนะครับ เป็นต้องบอกว่าบางทีมันเป็นเหมือน,นของเล่นคนรวยเป็น l i c h Man Toy นั้นนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่การแข่งขันของรถกระบะในกลุ่มพวกนี้ค่อนข้างสูงนิส s ันนาวา拉โปร o ฟเเนี่ยมีอย่างแรกเลยคือมีเรื่องของเครื่องยนต์ครับใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์2.3 190แรงมา้าแรงบิดระดับ460นิวตันเมตรทำงานกับเกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์อัตโนมัติ7สปีดถือว่าเรื่องของกำลังแรงมา้าแรงบิดเนี่ย มีเพียงพอต่อการใช้งานเลยแหละรูปร่างดีไซน์ก็มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรครับซึ่งปรับเปลี่ยนในแง่ที่ดีขึ้นนะผมชอบรถกระบะโดยส่วนตัวนะผมชอบรถกระบะที่มันมีมีเส้นมีสันแบบนี้นอกจากการออกแบบนะครับอุปกรณ์ฟังก์ชันออปชั่นต่างๆแม้กระทั่งต้องบอกแม้กระทั่งตัวยางติดรถที่ใส่มาให้ก็ใส่เป็นออเทอเรนมาเลยนะอ,อ่มีทั้งตัวยางตัวบันไดกักับบันไดข้างกระจังหน้าไฟ สัญ,ญลักษณ์อุปกรณ์ตกแต่งเรียกว่าให้มาครบเลยแล้วก็พิเศษคันนี้คือเป็นสีิก g เนเจอร์ของ p r o 4X เป็นสีที่เรียกว่า s t e ล l ลเกรย์ภายในห้องโดยสารครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนและยังเป็นรถนิสสันอยู่ก็คือกา้านไฟเลี้ยวกับปัดน้ำฝนปุ่มปรับกระจกด้านข้างตัวปุ่มสวิตช์กระจกเนี่ยกระจกไฟฟ้าปุ่มปรับกระจกมองข้างแล้วก็แป้นปุ่มกดต่าง พวกนี้ดูไม่ค่อยได้เปลี่ยนเพราะว่าอะไรเพราะว่าก็เป็นการแชร์ในเรื่องของพาร์ทของชิ้นส่วนมาจนถึงเนี่ยคอนตรงกลางแผงตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะเป็นออคันเกียร์เบรกมือก็ดูไม่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนไปเท่าไหร่แต่ว่าที่ดูไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าด,ดูดูดีขึ้นผมว่าคือจอขนาด8นิ้วที่อยู่ตรงกลางนี่แหละสามารถที่จะสั่งการควบคุมอะไรต่างๆได้นะครับแต่ว่าฟอนต์แพทเทิร์นชุดนี้ก็เหมือนยกมาจากสไตล์นะสไตล์ตำแหน่งการวางก็เหมือนยกมาจากอัลเมร่าเหมือนยกมาจากนิสสันคิกประมาณนี้แหละ ตกแต่งภายในเป็นสีดำเบาะนั่งก็เป็นสีดำเป็นโนแบ็คให้ความสปอร์ตให้ความดุดันผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลังก็แน่นอนต้องได้รับความสะดวกสบายนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าพออาศัยโดยสารได้และถ้าเทียบกับรถกระบะ4ประตูด,ด้วยกันแล้วล้วก็ก็ถือว่าเ,เรื่องของการโดยสารของนิสสันนาวา拉โปรโฟเนะี่ยก็ทําได้ดีนะครับจุดเด่นจริงๆอ่ะผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของสไตล์การตกแต่งของเขานี่แหละบวกกับ กำลังของเครื่องยนต์นะครับหลายคนอาจจะสงสัยต้องบอกว่าเครื่องยนต์วายดี25นะครับที่เป็น2.5เดิมเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะเพียงแต่ว่ามันมีข้อจํากัดว่าเครื่องยนต์2.5เนี่ยมันจะอยู่ในตัวที่เป็น King Cap นะครับแต่ว่าตัว2.3เนี่ยตัวใหม่2.3เทอร์โบเนี่ยจะมีทั้งมี King Cap มี Double Cap นะครับใส่เอาไว้อยู่ด้วยกันนะครับใครที่ชอบสมรรถนะการใช้งานแบบนี้เดี๋ยวผมจ้ำลูกนี้ก่อน หเห็นไหมค่อนข้างนิ่งนะครับช่วงล่างค่อนข้างนิ่งทีเดียวเซตอัพมาดีไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษนะคือถ้าอย่างาผมยกตัวอ,อย่างอย่าง Ford Ranger Raptor นะน,นั้นเขาขายช่วงล่าง f o อนะครับแต่นี้ก็เป็นช่วงล่างปกตินะครับของ Nissan Navara เพียงแต่ว่ามีการปรับเซตอัพมาให้มันเหมาะกับการเป็นรถที่ลุยแบบขับเคลื่อนสล้อนะครับแล้วเป็น4ประตูด้วยก็ถือว่า ความกระด้างอาจจะมีนิดๆนะแต่ว่าแลกมาด้วยกับความสมบุกสมบันในการลุยการเกาะถนนต่างๆก็ถือว่าทําได้ดีทีเดียวนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่าทําได้ดีขึ้นของตัวนิสสันนาวราตัวนี้คือเรื่องของการเก็บเสียงนะครับมันมาตั้งแต่ต้นเครื่องยนต์ต่อกับระบบเกียร์นะครับทำให้เรื่องของการทํางานของเครื่องยนต์กับเกียร์ก็ดีขึ้น การเก็บเสียงเข้ามาในห้องโดยสารได้รับการออกแบบที่มันลดเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารได้เยอะมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆด้วยนะครับแต่ยังคงฟิลลิ่งของความเป็นรถกระบะนิสสันนาวาร่าฟิลลิ่งที่ว่าในผมมีความรู้สึกว่าคือคนชอบก็จะชอบเลยคือแบบประเภทลุยโหดนะช่วงล่างแข็งแข็งถึกถึกนะครับลุยได้ทุกสภาวะอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นสไตล์ของตัวนิสสันนาวาร่าเขาครับ ท้ายที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าฟังก์ชันเรื่องของระบบความปลอดภัยถ้านั่งอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงมันร้องติ๊ดๆๆๆๆเนี่ยมันมีระบบความปลอดภัยหลายๆอย่างที่เนี่ยคอยเตือนอย่างเงี้ยผมเตือนเรื่องเลียนเชนนะครับผมออกนอกช่องทางโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยนะก็มีระบบฟังก์ชันความปลอดภัยพวกเนี้ยมาช่วยยกมาตรฐานยกระดับของการเป็นรถ pickup 4สี่ประตูให้มันมีความคุ้มค่าน่าใช้มากยิ่งขึ้นกับ 1,149,000 1, บาทเทียบ2ตัวพอครับเอาตัวหนึ่งคือเป็นตัว4ประตูนะครับนาวาร่า4ประตูขับเคลื่อน4ล้อที่ไม่เป็น Pro โฟเอ็ันนั้น1,129,000บาทถูกไป20 0 0 0อีกตัวหนึ่งเป็น Pro 2X คือแบบเนี้ยแต่ไม่ขับเคลื่อน4ล้อ ยกสูงเหมือนขับ4แต่เป็นแค่ขับ2เป็น Pro 2x 999,000บาทคือผมว่าถ้าเทียบกับตัว4ประตูถ้าผมจำไม่ผิดรหัสรุ่นเขาเป็น VL อ่ะนะเป็นตัวท็อปเพิ่ม20,000แล้วเป็น Pro 4x ให้มันจบนะครับให้มันจบแบบนี้เลยคุณได้ทุกอย่างมาเป็น Pro 4x แบบนี้เลยเหมือนตั้งราคามาล่อเอา4ประตูถูกไป20,000สประตู4 wheel ถูกไป20,000ไม่ต้องหรอกเอาโปร 4x เนี่ยแหละแล้วให้มันจบไปเลยอยากจะไปเพิ่มช่วงล่างอะไรไปว่ากันเอาไปเพิ่มเอาไม่อย่างนั้น เอาแค่ขับเคลื่อน2อล้อ999,000บาทถูกไปประมาณแสนห้าคุณเก็บตังค์แสนห้าเอาไว้เพิ่มออปชั่นขับ2ก็พอแต่หาโชคเฟริเฟร์มใส่โมกล่องสักใบเอาให้ทะลุกันไปเลย190ม้าไม่พอก็เพิ่มกล่องไปอีกใบผมว่า230 240แรงม้านี่มีสบายๆก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจ มาในช่วงที่ตลาดรถกระบะกําลังแข่งขันกันดุเดือดแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเรือธงเลยถ้าเห็นแบบนี้ที่ไหนสีสเตลเกอย่างนี้ที่ไหนกระจังหน้าดําแบบนี้ที่ไหนรู้ไว้เหอะโปรโฟเแน่นอนถือว่าพอได้ครับน่าสนใจอยู่มีดีพอจะสู้คู่แข่งได้รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้วพร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากครูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook ในหนวดแดงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สนับสนุนโดยนิตยสารออตโตคาไทยแลนด์ คราวนี้นะครับมามาแบบแปลกๆมาแบบแปลกเป็นครั้งแรกของเราที่เอาฮาร์เลย์เดวิสันมาแต่ว่าเป็นรถสแตนดาร์ใช่ป,ปกติเนี่ยรายการเราเนี่ยมันจะเป็นท่อกองกล่องยังไงต้องมีท่อกองกล่องครับแต่ว่าเนื่องจากว่าคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถคิงคันนี้เนี่ยถูกส่งมาจากฮาร์เลย์เดวิสันอุบลราชธานีมีดีลเลอร์อยู่บนราชธานีะนะครับหรือว่าเดี๋ยว ใครที่ไปตามงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปเนี่ยเจอเซลล์ที่เป็นดิลเลอร์ของอุบลราชธานีก็ติดต่อซื้อเข้าได้ครับแต่ว่าวันนี้คันนี้ถูกส่งมาจากดิลเลอร์อุบลราชธานีส่งมาให้เราเนี่ยได้ลองกันได้ลองกันครับนี่คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถคิงมันดูดุดันแล้วก็บึกบึนมากคือ ในในตระกูลทัวริงเนี่ยเราต้องเริ่มอย่างนี้ในตระกูลทัวริงเนี่ยมันจะมีรถคิงก่อนรถคิงอ่ามีรถคิงรถคิงสเปเชียลรถคิงคลาสสิกนะครับแล้วถึงขยับไปถ้าคือแบบเป็นประเภทไฟกลมอย่างนี้นะครับแล้วขยับไปก็เป็นพวกที่มีหน้ากากก,ากก็คือ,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 อเริ่มจากอิเล็กตริกส์ออิเล็กตริกส์ที่เราเคยมาขี่กันมีอิเล็กตริกส์ขยับขึ้นไปเป็นซีดกด์เป็นรถไกด์แล้วถึงเป็นอัลต้าแล้วก็พวกซีวีโอไปเลยพวกดีมิเต็ดพวกนั้นไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายคนบอกเฮ้ยแล้วรถคิงมันมีสเสน่ห์ไงน่าสิผมผมแนะนำงี้ว่ารถคิงเนี่ยสเสน่ห์ของมันเลยคือแบบเป็นรถคันใหญ่แต่ดูสังเกตว่าหน้ายางก็ไม่ได้กว้างมากไม่ได้กว้างยางหลังก็ไม่ได้กว้างถึงว่าหน้าหน้ายางทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยไม่กว้างมากมันช่วยอะไรคือน้ําหนักมันกดครับกําลังบาลานซ์กำลังดีแล้วเวลาแบบว่าเลี้ยวโคง้งอะไรต่างๆเนี่ยมัน,ม,นมันไม่ได้ไม่ถึงขั้นเป็นฟิลรถใหญ่อ่าใช่ใชถ้าหน้ายางกว้าง<ๆ>มันต้องโหนมันต้องช่วย ใช่ป่ะช่วยอแต่อันนี้นนถือว่าเป็นเป็นทัวริงในสไตล์ที่สบายๆแต่ที่ขี่มาแนะนำเลยนะคันนี้รถ King Special ถามว่า Special มีอะไรเพิ่มเป็นสีดำสีดำทั้งคันนะมีกอออรอบข้างเนี่ยที่เป็นเนี่ยเป็นอุปกรณ์นี้ใส่มาให้แล้วก็เอาใจคนซ้อนคือมีที่นั่งซ้อนเนี่ยมีพนักให้<ฮ>พิงหลัง เพราะว่าเบาะฮาร์เลแทบทุกรุ่นน่ะเบาะนั่งท้ายมันจะเป็นเหมือนหลังเต่าหน่อยเพราะฉะนั้นคนนั่งมันไม่ได้รับกับก้นสักขนาดนี้มันจะแบบเอียงมาข้างหลังๆหน่อยเพราะฉะนั้นอาจจะเมื่อยนี่เลยดังนั้นถ้าเกิดว่ามีพนักพิงหลังเนี่ยเวลาคนขี่ก็ขี่ขี่ไม่ต้องเก่งมากไม่ต้องเก่งมานคนซ้อนตกคนซ้อนก็ไม่ต้องเก่งตัวมากก็นั่งสบายๆนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆผมแนะนําว่าเพิ่มชิลหน้าสักอันหนึ่งสบายเลยอ่ะคือไม่ไม่ต้องเสืขั้นแบบชิลสูงนะ คือเอาระดับสายตาเนี่ยเอาแค่แค่นี้มานตัดลมให้มันตัดลมแล้วถ้าเป็นไปได้ซื้อชิลรุ่นที่มีลิ้นเปิดลมตรงเนี้ยอ๋อเออจำได้เราเคยมาพันหนึ่งสีม่วงเนี่ยมันไม่ร้อนถ้ามีลิ้นเปิดลมตรงเนี้ยมันช่วยอะไรชิลเนี่ยมันรีดลมตัดลมไปหมดแต่พอคุณขี่ไกลๆปุ๊บเท่าไหร่รู้สึกว่ามันร้อนมากเนี่ยเปิดตัวเนี้ยมันช่วยมันจะรีดลมเข้ามาให้เราเย็นขึ้นหน่อยไม่งั้นลมมันตัดทิ้งไปหมดเลยถูกนะครับงนั้นติดชิลอีกสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นรุ่นประกอบในประเทศ <c oughs> อ่านี้ยืนยันว่าเป็นรุ่นประกอบในประเทศเพราะอะไรฝาถังน้ํามันหมุนออกได้เลยไม่มีตัวล็อกนี่คือข้อเสียของฮาร์เลย์ตัวนี้ไปจอดที่ไหนนี่โดนไขฝาถังน้ํามันเพราะมันไม่มีกุญแจล็อกถูก<ม>คือฮาร์เลย์ปกติเราต้องใช้กุญแจไขแต่ว่าถ้าเห็นถังน้ํามันของฮาร์เลย์ดีวิสันคันไหนก็แล้วแต่เป็น <c oughs> แบบมือหมุนได้แบบเนี้ยรู้ไว้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถประกอบในประเทศไทย <c oughs> เป็นรถราคาใหม่แล้วนะครับ ใครที่อยากซื้อฝาเพิ่มถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ7-8 0 0 0บาทมั้ง <c oughs> เป็นฝาของอยากได้เป็นรถประกอบนอกก็แล้วแต่คือมันจะสังเกตได้อยู่สองสาอย่างนะครับ <c oughs> ที่ตรงคอตัวถงัง <c oughs> แล้วก็ฝาถังน้ำมันนี่แหละ <c oughs> แต่ถ้าไม่ไม่ได้ข้องใจก็ปล่อยมันไป <c oughs> ปล่อยไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฝั่งซ้ายนี่นนเกวัดน้ำมันเกวัดน้ำมันนะครับสวิตเปิดปิด เปิดเครื่องอยู่ที่ตัวถังตรงนี้เลยใช่นะเพราะตัวอื่นมันจะอยู่ที่ประกับด้านขวามหมดเลยอ,อันนีเน้เป็นสไตล์ของพวกทัวริ่งเขาส่วนใหญ่ก็จะเปิดบิดอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นสตรีทไกด์รถไกด์เนี่ยต้องบิดอยู่ที่คอตรงนี้เลยนะครับแต่ว่ารถคิงนี่จะอยู่ที่ตรงตัวถังเพราะฉะนั้นใครที่สนใจรถคิงเนี่ยต้องบอกว่าราคามันลงจากเดิมจากเดิมเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นซื้อรถคิงเ่มันต้องอยู่ประมาณล้านสี่ใชนะ่ล้านสี่กว่าๆนี่พอเป็นประกอบในประเทศปรับลดลงมา รถคิงก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ล้านประมาณล้าน8 0 0หมื่นบาทแต่ถ้าเป็นคันนี้เลยอ่ะก็อยู่ประมาณล้านสองแสนบาทล้านสองแล้วก็ได้สแตนดาร์ดแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าคุณไปเพิ่มผมแนะนําว่าไปเพิ่มชิลหรือถ้าเป็นผมผมจะเปลี่ยนฝาถังคือผมไม่ชอบถังน้ำมันที่มันเซฟตีไว้หน่อยดีกวคือถ้าเกิดว่าล็อกฝาถังน้ำมันได้เพิ่มชิลเพิ่มฝาถังน้ามันอันนึงผมว่าโอเคนะท่อเสียสักชุดนึงท่อเสียสักชุดเพงาะนี้ยังเงียบไปหน่อยนึงครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองดูตััววกนล้้มตเี ว่าเขามีอะเซเซอรีเพิ่มสีหรับไว้วางเท้าหรือเปล่าคือมันจะไม่เหมือนกับรถที่มีวางเท้าถ้ามีเป็นยางอย่างเงี้ยมันจะวางเท้าได้อันนี้หลายคนบอกเฮ้ยวางเท้าได้ไหมมันจะลื่นนะโทษนะฮะเนี่ยสังเกตเห็นได้มันจะลื่นเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มออปชันตัวนี้เข้าไปเวลาขี่ทางไกลๆปุ๊บใส่ชิลคุยคอนโทรลมีอยู่แล้วล็อกความเร็วแล้วปล่อยไหลไปเลยใช่แล้วนี่คัญอันนี้ถึงจะแรงบิดเยอะแต่ว่าเขามีตัวเปิดปิดแทคชั่นคอนโทรลให้เพราะฉะนั้นการขี่เจอแรงบิดเยอะๆเนี่ยมันมีเปิดปิดแทคชั่น ต่างจากตัวอื่นที่มันไม่มีแท็กชั่นให้อ่ะมันก็เออเพราะว่าแรงบิดมันเยอะครับนี่เครื่องพันแปดประมาณพันแปดร้อยซีซีตอนนี้มันร้อยสิบสี่คิวบิกอิับก็ประมาณพันแปดร้อยซีซีแปดร้อยซีซีเรื่องอัตราเร่งเรื่องทองกเนี่ยสบายอยู่แล้วเดินทางไกลๆเกียร์สี่เกียร์ห้าเนี่ยเปิดคันเร่งเฉยๆมันทำงานของมันเองไม่ต้องเชนเกียร์ไม่ต้องสับเกียร์ประหยัดน้ำมันด้วยเออคือยืนยันได้ว่าถ้าคุณแบบเนี่ยขี่จากกรุงเทพมาชัยนาทเนี่ยนะปล่อยมาเรื่อยๆเนี่ยถือว่า ผมว่าระดับ15-16กิโลลิตรนี่มีสบายๆนะครับก็บแนะนำใครสนใจก็ถ้าอยู่ทางโซนภาคอีสานติดต่อไปที่ฮ <b> าเล่เวิสันอุบลราชธานีาาน,นะครับรถคันนี้เนี่ยใครเห็นอยู่ปุ๊บเดี๋ยวอาทิตย์หน้าส่งไปอุบลแล้วเพราะว่าเนี่ยเพิ่ง800กิโลเองนะแล้วเขาส่งมาให้เราเนี่ยได้ลองขี่ดูก่อนเดี๋ยวพอกลับไปถึงกรุงเทพเช็ครถเสร็จเรียบร้อยก็ส่งไปอยู่ที่ดิลเลอร์อุบลครับนะครับอย่างไรก็ลองไปติดต่อดูได้นะครับแล้วก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของทัวริ่ ที่ต้องบอกว่าสไตล์คนที่ไม่ชอบโม่งไม่ชอบโม่งใหญ่ไม่ชอบโม่งใหญ่ก็ต้องขี่รถทิงแบบนี้แหละครับ วมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้วพร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากครูด้านยานยนต์ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook ในหนวดแดงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ